สวัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยววันนี้แม่ดาวจะพาเพื่อนๆมาทำผัดกะเพรานะคะ อันนี้คือพริกกับกระเทียมนะคะ ที่ตำไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราใส่กันลงไปเลยจ้า ว้าว นี่นะคะ เราก็จะมาคั่วพริกก่อนนะคะ ให้เขามีความหอมก่อนนะคะเพื่อนๆ อ่า เราค่อยใส่เนื้อลงไปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็คนให้เนื้อ กับพริกเข้ากันนะคะ ตอนนี้กลิ่นเขา เริ่มหอมแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันเลยจ้า นี้เราปรุงรสชาติตามใจชอบเลยนะคะ ใส่ซอสนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ซอสดำค่ะ <coughs> นี่แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ เมื่อสักครู่เบาไฟนะคะ พอใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะคะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ทำให้เขามีสีสันขึ้นมานะคะ เราก็ใส่ถั่วลงไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ให้ทำผัดกะเพราค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำซุปนะคะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ค่อยใส่ใบกะเพรา อ่า อันนี้เขาเริ่มเข้าเนื้อกันแล้วนะคะ ใส่ใบกะเพราเลยจ้า <coughs> อันนี้จามหันหน้าออกนะคะ นี่ค่ะ ใบกะเพราจากสวนข้างบ้านนะคะ อืม หอมๆเลยจ้า ปิดไฟจ้า เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกัน นี่นะคะ เรามาตักใส่จานกันนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ นะคะ ผัดกะเพราตอนเช้านะคะ กับข้าวเหนียว ร้อนๆนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ควันออกร้อนๆเลยจ้า นี่นะคะทุกคนเรากินผัดกะเพราคู่กับปลาสลิดนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ปลาสลิดร้อนๆนะคะ กับผัดกะเพรานะคะ นี่นะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆกันจ้า ไปเลยจ้า เดี๋ยวเราไปกินกันเลย สำหรับคลิปนี้แม่ดาวก็ต้องลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ดาวด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย